โอเคครับในรอบแรกฮะเรามีกังก้าฮะแล้วก็ Enchanted สองตัว ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเราจะดึงอะไรดีฮะระหว่างไปทาง Venom กับ Drow Ranger ซึ่งถ้าจะเล่นง่ายๆฮะอาจจะดอง Drow Ranger ไปทำ Hunter น่าจะง่ายกว่านะครับเล่นได้ยัน late game ฮะอ่ะมาลองดูกันดีกว่า อ่ะรอบแรกครับเจอกับภาษาไร้หัวใจฮะใส่เป็น Drow Ranger เหมือนกันแล้วก็มี Anti-Mage ฮะมายืน burn mana กังก้าไม่ได้ปล่อยเรือเลย skill ไม่ออกแบบนี้ฮะกังก้าตายไป Enchanted skill ก็ไม่ออกเหมือนกัน Drow Ranger ฮะฆ่าใครได้หรือเปล่าฮะดูเหมือนว่าจะฆ่าไม่ได้ด้วยฮะแพ้ไป
Looks like they're going to put up a fight.
ไอเทมออกมาเป็นเสื้อเกราะฮะก็หยิบมาครับไม่ต้องคิดเลยนะฮะต้นเกมก็ใช้พวกนี้แหละ และในรอบที่สองครับมีเป็น Phantom Assassin ฮะก็มาทำ Assassin ได้นะครับ Phantom มาอีกแล้วนะฮะมาพร้อมกับกังก้าและก็ Drow Ranger ฮะตรงนี้ผมน่าจะต้องเลือกแล้วนะว่าจะไปทาง Assassin หรือว่าจะไปทาง Hunter นะฮะหรือว่าถ้าเราไม่เลือกเนี่ย Enchanted น่าจะต้องออกไป แต่ก็ใช้เล่นในรอบนี้ไปก่อนนะฮะก่อนที่จะขายทิ้งไปนะครับตอนนี้ฮะเจอกับผสาน Shaman ฮะดึงมาแล้วก็ยังมี Shadow Demon อีกตัวหนึ่งฮะหนึ่งบาทก็เดี๋ยว Enchanted ฮะที่อยู่ในสนามฮะอาจจะโดนขายทิ้งไปครับรอบนี้ไม่น่าจะไหวฮะฝั่งเขานี่ลงมาหลายตัวนะฮะเดี๋ยวมา stun ไปฆ่าไปได้สักคนไหมเอ่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้ฮะ Drow Ranger ตายไปแล้วครับแม็กนัทโอเคได้แม็กนัทหนึ่งตัวฮะแล้วก็แพ้ไป
We lost a round. That doesn't mean we lost the fight.
โอเคครับกังก้าขึ้นเป็นสองดาวฮะตอนนี้ผมทำภาษาไร้หัวใจไปก่อนนะฮะใส่ Shadow Demon ไปฮะขาย Enchanted ไปแล้วนะครับแล้วก็ Assassin ฮะมาครับมีปัญหาเรื่องตังค์ไม่พอดึงกันอีกแล้วฮะตอนนี้อาจจะต้องทำ Assassin นะ Assassin มาเยอะขนาดนี้ฮะ Drow Ranger ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนฮะทำภาษาไร้หัวใจ
I'm coming.
รอบนี้ครับเจอกับ Shaman ป่าเถื่อนนะฮะโอเคแหละ Hunter ไม่ค่อยน่าเล่นนะฮะเพราะว่าเจอ Shaman แบบนี้มันจะสู้ยากนะยิ่งเราเล่น Vigilante ยิ่งเราเล่น Drow Ranger ฮะมันจะแพ้ทางมากๆเลยนะครับแต่ถ้าไปทาง Assassin เนี่ยมันก็ยังแพ้ทางอยู่ดีแต่ถ้าเรามี Slark ใส่แมสเนี่ยนะผมว่าอาจจะพอสู้กับ Shaman ได้นะครับรอบนี้ฮะเรามีกังก้าสองดาวครับแล้วก็ Shadow Demon ครับเป็นโบนัสติดตัวของ Summoner ไปนะฮะโจมตีไม่ออกครับฝั่งเรารอบนี้ชนะไปครับ รอบที่สี่ครับ Juggernaut มาฮะ Juggernaut นี่มาทำให้สาร Swordman ได้นะและถ้าสามดาวเนี่ยก็เพิ่ม เอช พี ให้ทั้งทีมด้วยนะครับก็เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า Assassin เนี่ยไม่ได้มี เอช พี มากนักนะฮะถ้าได้ Juggernaut สามดาวขึ้นมาฮะมันก็อาจจะพอสู้ได้ง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าไม่สามดาวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะฮะเพราะว่ามีแต่ตีอย่างเดียว รอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อน Spirit Breaker ครับสองดาวฮะ Bristleback ก็มากระจายขนรัวๆครับฝั่งเรามีแค่กังก้าสองดาวและใส่ Queen of Pain ไปและรอบนี้เนี่ยผมใส่ Bounty ไปฮะกะว่าจะเน้น skill ไปก่อนนะฮะ Phantom ยังไม่สองดาวก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะตี critical มากนักนะฮะอย่างน้อยเอา Bounty ไปปาดาวกระจายน่าจะดีกว่าฮะและในรอบนี้ครับก็ชนะไป item โคตรเกลือเลยสุ่มกันใหม่ครับ <laughs> ออกมาเป็นมีด blink มีด blink ก็มีด blink มา โอเคครับรอบนี้ครับมีเป็น Alchemist มานะครับทำผสาน Poisoner ได้แล้วก็ไปทาง Rogue ได้เช่นกันนะครับอาจจะดึงมาช่วยแทงฮะก็อาจจะใช้แก้ขัดไปก่อนนะฮะรอดูกันว่าจะขึ้นสองดาวสามดาวอะไรไหม รอบนี้ครับเจอกับ Hunter Vigilante นะฮะจากประสบการณ์ที่เล่นมานะฮะรู้สึกว่า Vigilante หรือ Hunter เนี่ยก็จะแพ้ทาง Assassin นะไอ้พวกข้อมูลแพ้ทางทั้งหลายแหละนะครับผมไม่ได้อ้างอิงจากไหนก็ใช้ประสบการณ์ทั้งนั้นนะฮะเล่นมาประมาณปีกว่าแพ้เยอะๆค่อยๆจำค่อยๆชินนะฮะและในรอบนี้ครับก็แพ้ไป <laughs> Assassin ยังไม่เกิดนะครับผสานยังไม่ขึ้นมามีแค่กังกาสองดาวตัวเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ทำไม Assassin ไม่ค่อยโผล่มาแล้ว สงสัยจะหมดโปรแล้วนะฮะ Alchemist ขายทิ้งไปแล้วไม่รอแล้ว แล้วก็มาเป็น Ember ฮะทำเป็นผสาน Swordsman ได้นะครับ ลงไปเลยก็ได้นะฮะไป และในรอบนี้ก็เจอกับไร้หัวใจ สองดาวมีเป็น Vengeful Spirit นะฮะ แล้วก็ใส่ Queen of Pain มาด้วยนะเรือมา stun ครับเรียบร้อยฮะ Phantom น่าจะฆ่า Queen ไปได้นะ Vengeful Spirit อีกตัวหนึ่งก็น่าจะตายไปและในรอบนี้ก็ชนะไปครับ ดูครับตัวมาแบบกระปิดกระปอยมากเลย <laughs> มาแบบว่ามามาหายหาย แล้วตอนนี้ก็หายไปอีกแล้วฮะ เดี๋ยวจะเริ่มสุ่มแล้วเก็บเงินได้ สามสิบ แล้วนะฮะ เอาละครับรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter ครับผมขอสุ่มนิดนึงนะฮะได้มาเป็น Phantom สองดาว เราสุ่มก่อนที่จะขึ้นเลเวลสี่นะฮะซึ่งรอบต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเลเวลสี่โดยอัตโนมัติเลยนะฮะรอบที่ แปด แล้วพอขึ้นเลเวลสี่ปุ๊บ rate หนึ่งบาท rate ตัว หนึ่ง บาทเนี่ยมันจะ drop ลงนิดหน่อยนะฮะก็เลยสุ่มก่อนครับส่วนในรอบนี้ฮะก็เก็บชัยชนะไปได้ฮะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ Phantom ฮะเดี๋ยวทำผสาน Assassin ไปก่อนนะฮะให้ Queen ไม่โดดด้วยฮะอ่ะกังก้าหยิบมาไว้ก่อนฮะกังก้าสองดาวสองตัว ส่วน Juggernaut ฮะไม่ขึ้นเลยผมไม่รอแล้วนะฮะกะว่าคงจะไม่ทำไม่เล่นละ เราจะทำตัวที่สำคัญสำคัญนะฮะกังก้านี่ก็เป็นแท้งตัวเดียวของผสาน Assassin นะในตอนนี้ ถ้าได้สามดาวสักหน่อยฮะก็จะได้ stun ได้กว้างขึ้นฮะยืนได้นานขึ้นฮะรอบนี้เจอกับป่าเถื่อนครับ Bristleback สองดาวแล้วกระจายขนก็รัวๆรู้สึกว่าจะยืนไม่ได้ฮะยืนได้ไม่นาน เอช พี มีน้อยฮะรอบนี้ก็แพ้ไป ไอเทมในรอบนี้ฮะ Vanguard มาครับก็มีแทงแค่ตัวเดียวคงจะไม่หยิบมานะฮะหยิบมาเป็นนี่ดีกว่าฮะ Heaven Halberd ได้ทั้งหลบได้ทั้ง debuff ฮะ disarm ศัตรูได้นะครับ มากันในรอบที่เก้าฮะตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ช่องกันหน่อยมี Queen ตัวหนึ่งฮะสุ่มฟรีกันต่อหา Phantom ครับสองดาวสองตัวฮะขาดอีกแค่สองตัวนั่นไงมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับอีกแค่ตัวเดียวอีกแค่ตัวเดียว คิดว่าน่าจะขึ้นสามดาวได้ฮะดูเหมือนว่าวันนี้จะมี Phantom นึกว่านึกว่าจะไม่มีคนเล่นนะแล้วฝั่งเขาเล่นเป็น Hunter มี Phantom ฮะอาจจะหยิบมาใช้แก้ขัดไปก่อนนะฮะซึ่งผมก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวไม่น่าจะเกินความสามารถนะเชื่อว่ามันน่าจะเจอนะฮะรอบนี้ครับแพ้ไปฮะฝั่งเขาห้าตัวแล้วนะฮะมีเป็นหุ่นด้วยมาล่อเป้า
I'm used to incompetence, but this is
ทีมวันนี้ฮะมีอัศวินสองนะครับมี Hunter สอง Shaman สองอีกทีมหนึ่งเป็นทีมไร้หัวใจอาจจะไป Hunter เหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยว Underlord ฮะหยิบมาเป็นตัวแทงแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่มีคนเล่น Assassin เราก็จะเล่นได้ง่ายหน่อย สวยเลยครับ Queen of Pain ฮะสองดาวครับเดี๋ยวส่งกันต่อดีกว่าเรียบร้อยครับ Phantom สามดาวนะฮะเคลียร์ช่องเคลียร์ช่องเคลียร์ช่องมี Bounty ครับสองดาวสองตัวฮะไม่แน่ใจว่าจะทำสามดาวดีไหมนะฮะและ Spectre ก็มาวันนี้อาจจะต้องไปวอยนะไม่งั้นนี่คือตีอัศวินไม่เข้าฮะ
No more.
รอบนี้ก็เจอกับ Hunter ไร้หัวใจครับมี Vigilante ครับเป็น Hunter ที่หยิบรั้วมาฮะรั้วกับ Hunter นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง OP มากเลยฮะเพราะว่ารั้วใน patch ปัจจุบันนี่คือมันไม่พังเลยตียังไงก็ไม่พังนะฮะแล้วมันทำให้ Assassin เนี่ยเข้าไม่ถึงฮะอ่ะในรอบนี้ฮะฝั่งเรามี Phantom สามดาวฮะมันก็ยังพอสู้ได้อยู่แต่ท้ายๆเกมเนี่ยมันจะติดรั้วนะฮะและตัวที่อยู่ด้านในรั้วก็จะยิงไปฮะและฝั่งเขาก็ใช้เป็น Assassin ด้วยขโมยตัวของเราฮะถ้าโดนตัวเด็ดๆเข้ามาเมื่อไหร่ฮะฝั่งเราจะแพ้เองนะครับตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสู้กับรั้วยังไงฮะมันเป็นอะไรที่อมตะ โอเคครับตอนนี้เรายังไม่สุ่มแล้วกันนะฮะอาจจะดูก่อนว่า Bounty จะมาไหมถ้าไม่มาเนี่ยผมว่าผมจะไม่ทำนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยมี Hunter ถึงสามทีมนะครับมีอัศวินสอง ส่วนในรอบนี้ฮะก็เจอกับ Shaman ครับมีป่าเถื่อนวันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนแก้ทางนะฮะไม่มีเหี้ยมโหดฮะเหี้ยมโหดนี่ก็โดน nerf ไปนะล่าสุดผมพยายามทำเหี้ยมโหดแก้ทาง Assassin ฮะมันดูเหมือนว่าจะแก้ได้ยากขึ้นนะฮะ nerf ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะส่วนในรอบนี้เจอกับป่าเถื่อนครับก็สู้ได้ฮะไม่มีเหี้ยมโหดไม่รู้ว่าท้ายเกมเนี่ยจะมีหรือเปล่านะฮะ
What else did you expect?
เข้าสู่รอบที่สิบสองครับผมว่าผมไม่สุ่มหา Bounty ดีกว่าฮะ Bounty มีแค่สองดาวตัวเดียวก็เดี๋ยวไปสุ่มหากังก้าฮะให้สามดาวดีกว่านะฮะเน้นๆเป็น stun เน้นๆยืนนานนะ วันนี้นี่ไม่มีคนเล่น Assassin จริงๆนะเนี่ย รอบนี้ฮะเจอกับ Shaman ครับ Shaman ขั้นสองแล้วนะฮะมีนกด้วยเขาขึ้นเป็นเวลหกแล้วนะฮะอย่างรีบเลยเรือมาครับ stun กันไปฮะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีฮะเวลาสู้กับ Shaman เนี่ย Assassin ก็ค่อนข้างแพ้นิดหน่อยนะซึ่งตัวที่แบกเนี่ยอาจจะเป็น Queen of Pain อาจจะเป็น Ember นะฮะหรือว่าถ้ามี Madness สักหน่อย Slark ก็อาจจะเป็นตัวแบกได้นะและในรอบนี้ฮะฝั่งเขาเหลือแค่นกตัวเดียวครับทำอะไรได้ไม่มากฮะชนะไป ไอเทมสุ่มกันใหม่ดีกว่าฮะโอ้โหไอเทม Phantom สามดาวไร้ไอเทมฮะคือ Madness ก็ไม่มี Battle Fury ก็ไม่ออกฮะออกมาเป็นมีด blink ก็มีด blink วะโอ้โหอะไรวะเนี่ย มีมีด blink สองอันมาเพื่ออะไรนะฮะก็ให้ Queen of Pain โดดไปโจมตีก็ได้นะฮะให้ Bounty ก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยอยากให้ Queen โดดไปอ่ะ Queen โดดไปแล้วโดน Vigilante เก็บตายก่อนทุกทีเลยก็เลยให้ Ember ไปฮะโดดไป skill ยังพอหลบกระสุนของ Vigilante ได้ฮะอ่ะตอนนี้ฮะ Spectre มาสองดาวเดี๋ยวก่อนนะเก็บเงินกันนิดนึง มีด blink อันนี้ก็น่าจะให้ Spectre ไปนะฮะ Spectre มีด blink ก็ไม่ได้เลวร้ายมากนักนะแต่ให้ไปปุ๊บ Spectre จะใช้ skill แล้วก็โจมตีตัวที่อยู่ไกลที่สุดนั่นคือแนวหน้าฮะซึ่งเราไม่ค่อยต้องการสักเท่าไหร่อยากให้ตีตัวแนวหลังมากกว่านะฮะอ่ะมาดูกันในรอบนี้ฮะเจอกับอัศวินขัดใจจริงๆฮะ Phantom สามดาวแต่ไม่มีไอเทมเนี่ยฮะแต่ก็โอเคฮะ damage ยังได้อยู่แต่ฝั่งเขานี่ยังมีลูกๆเหลืออีกเยอะนะฮะ Phantom น่าจะฆ่าลูน่าไปได้แค่ตัวเดียวนะส่วน Golem เนี่ยไม่น่าจะไหวฮะแพ้ไป โอเคครับ Ember ฮะสองดาวสักทีและเดี๋ยวเรามาสุ่มหากังก้าฮะถึงแม้ว่ากังก้านี่จะไม่ใช่ตัวแบกสักเท่าไหร่นะฮะเราก็เอามาเน้น stun ฮะตอนนี้ผมเอา Spectre ลงไปนะพร้อมกับใส่มีด blink ไปฮะและ Bounty ก็มาฮะเอา Spectre ไปปุ๊บ Bounty ออกมาปั๊บเลย <laughs> มาดูนะฮะรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman มี Poisoner ฮะแล้วก็ Spectre มีด blink ฮะมาถึงก็ skill โจมตีใส่จุนฮะก็จะเห็นได้ว่า skill ปุ๊บแล้วก็เจาะแนวหน้าเลยพร้อมกับตายไปในทันทีเลยนะฮะนี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะหยิบมีด blink แต่มันไม่มีทางเลือกนะและเช่นกันฮะถ้าเราเอามีด blink ให้กับ Queen of Pain ฮะ blink ไป skill ปุ๊บก็ตายปั๊บเช่นกันนะฮะตัวตัวคิดว่า Assassin ไม่ค่อยเหมาะกับมีด blink สักเท่าไหร่นะอ่ะรอบนี้ฮะก็แพ้ไปฝั่งเขาได้ลงมาแปดตัวแล้วนะฮะไม่รู้ว่ารีบไปไหน
I came here to have fun.
มาลองดูฮะว่าสายเร่งเวลกับสายสุ่มนี่ใครจะตกรอบก่อนนะครับผมก็แพ้ทาง Shaman ด้วยนะฮะแต่คิดว่าน่าจะพอสู้ได้นะถ้าได้หมวกปีศาจให้ Ember ฮะซึ่งตอนนี้โควต้าเหลือแค่รอบเดียวคือรอบที่สิบหกเป็นรอบไอเทม tier สามนะฮะและกังก้าฮะขอดูนิดนึงครับมีคนเล่นอยู่เพราะงั้นเราว่าเราจะไม่สุ่มนะกังก้าไม่ใช่ตัวแบกสักเท่าไหร่ฮะคิดว่าอีกสองตัวอาจจะโผล่มาบ้างนะฮะอาจจะขึ้นสามดาวโดยไม่ทันตั้งตัวรอบนี้ครับเจอกับ Hunter เพียวๆเลยนะฮะเป็น Hunter ทั้งหมดสามตัวนี่นา มีแค่ สาม ตัวฮะ และ Spectre skill ไปโอเคฮะ ถ้า skill ไปปุ๊บโดนตัวที่ไม่ใช่ตัวแท้งเนี่ยมันจะคุ้มอยู่นะฮะ แต่ถ้าโดนตัวแท้งมันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ในการใส่มีดบิงให้กับ Spectre นะฮะ ซึ่งรอบนี้ก็ดีหน่อยไม่โจมตีใส่จุนฮะ แล้วก็ Spectre skill อีกรอบหนึ่งโจมตีใส่จุนในขณะที่ buff อยู่ฮะตีไม่เข้าเลยครับ แล้วก็เก็บไปได้สักทีฮะ ดองตัวมาตั้งเยอะแยะกังก้าก็ไม่ออกมาเพราะงั้นฮะก็ไม่สุ่มไม่รอแล้วก็ไปเวลหกดีกว่าฮะผมต้องรีบไปวอยนะไม่งั้นคือเจาะอัศวินไม่เข้านะฮะสลักตอนนี้ก็ยังไม่โผล่มาสักตัวเลยนะฮะอาจจะสุ่มในช่วงเลเวลเจ็ดหาตัว assassin ที่จะเอามาใช้ให้ครบผสานนะฮะ และเนี่ยแหละครับเจอกับอัศวินฮะมาดูครับว่าจะเจาะเข้าหรือไม่มาพร้อมกับเอนโนสาย sup ฮะ heal รัวๆและตอนนี้ฮะ skill Spectre ใส่ Chaos Knight ฮะเจาะไม่เข้าเลย Omni Knight ก็ heal อีกนะฮะเอนโนก็ spam heal ครับเนี่ยฮะอย่างที่กังวลไว้คือสู้กับอัศวินน่าจะสู้ยากนะถ้าไม่มีวอยนะฮะและนี่ก็คือทีมของเขาเนี่ยยังไม่มีสามดาวสักตัวนะเรายังเจาะแทบจะไม่เข้าฮะ Phantom นี่ก็ไม่มี item ฮะโชคโคตรดีมิดบิงสองอันเอามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะก็ไม่มี item ไม่มี damage นะตามภาษาตัว carry ฮะมันต้องใช้ item ฮะรอบนี้ครับดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะเอนโนนี่ stack พิษห้าแล้วจน buff ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับแพ้ไปฮะนี่คือเวลหกเท่ากันสามดาวเขาไม่มีสักตัวนะเรามี Phantom สามดาวนะฮะก็เออนั่นแหละ โอเคครับ Mark of Madness ฮะมาแล้วนะฮะให้ Phantom ได้สักทีแต่ก็อย่างที่เห็นฮะ item ของเราค่อนข้างเกลือถึง สอง ชิ้นเลยฮะมีด blink สองอันมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะอย่างน้อยเม Silver Edge สักอันหนึ่งมาปิดโบนัสติดตัวก็น่าจะช่วยได้ดีกว่านี้นะฮะหรือไม่ก็ Battle Fury สักหน่อยให้กับ Ember ฮะผมไม่เคยเล่น Assassin แล้วได้ Battle Fury เลย หลายๆคนก็ขอมาฮะอยากดู Battle Fury ให้กับ Ember นะฮะแต่อย่างที่เห็นฮะคือมันไม่ออกมา ถ้ามันออกมาเนี่ยมันจะมาเคาน์เตอร์ทีมที่วางตัวติดๆกันแบบนี้ได้ดีมากเลยนะฮะรอบนี้เจอกับ Hunter เป็น Hunter Vigilance ฮัส Spectre มา skill ใส่เนี่ยครับมา skill ใส่ Anti-Mage ซึ่งตัวที่ควรจะตีน่าจะไปตีตัว Hunter จัดๆอย่าง Drow Ranger อย่าง Windranger ซะมากกว่าฮะแต่เนี่ยฮะมิดบิงของ Spectre มันทำงานแบบนี้ฮะและยิ่งมี สองอันเราก็ไม่รู้จะให้ใครฮะส่วนในรอบนี้ฮะก็ชนะไปด้วย Phantom สามดาวฮะใส่ Madness จริงๆเอาให้ Queen ก็ได้นะฮะแต่ Queen เข้าไปปุ๊บ skill ตายปั๊บแน่นอนนะฮะไม่ได้โจมตีเหมือน Spectre นะ Spectre เนี่ย skill ไปปุ๊บยังพอที่จะโจมตี buff ปีศาจยังทำงานนะฮะผมก็เลยให้ Spectre ไปอย่างน้อยครับผสานปีศาจยังพอได้ทำงานนะแต่ถ้าให้ Queen เนี่ยคือไม่ได้ใช้เลยฮะและรอบนี้ฮะมี Spectre มาอีกหนึ่งตัว bounty คงไม่ทำสามดาวนะฮะก็ค้างไว้แค่นี้อาจจะขายทิ้งด้วยนะฮะในช่วงท้ายเกมเปลี่ยนเป็น Templar Assassin กับ Faceless Void ฮะมันก็จะลงตัวที่ผสาน Void พอดี รอบนี้ครับเจอกับ Hunter Vigilante ฮะมีนักรบขั้นหนึ่งใส่มาเป็น Doom ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะ Doom โดนใครฮะตอนนี้ Spectre ฮะไป skill ใส่ทัชครับเนี่ยฮะไม่ใช่ตัวที่ต้องการแต่ก็ไม่มีทางเลือกฮะและทีมนี้มีรั้วฮะเจาะเข้าไปไม่ถึงตัวนะฮะนี่ก็คือขนาดใส่มีด blink แล้วก็ยังเจาะเข้าถึงตัว Hunter ด้านหลังไม่ได้เลยฮะมันแน่นมากๆเลยซึ่งถ้า Ember เนี่ยได้ใช้ skill นะฮะแล้วก็ใส่เป็น Battle Fury เดี๋ยวมันจะกระจายผลได้ดีฮะและในรอบนี้เนี่ย Ember ไม่ได้ใช้ skill เนื่องจากโดน Doom ไปนะฮะ ยังไงครับเนี่ย Spectre ฮะจะสามดาวแล้วนะฮะก็ขาดอีกสามตัวผมอาจจะสุ่มให้สามดาวเลยดีไหมก็สุ่มหา Slark ไปในตัวนะฮะซึ่งเราจะสุ่มเจอง่ายก็ในช่วงเลเวลเจ็ดเนี่ยแหละครับแต่เดี๋ยวผมเอาเรือไปสองลำดีกว่ากลัวว่าใส่ Spectre ไปสองตัว skill จะไม่ออกนะฮะและเดี๋ยวจะยืนใบ้งงๆกัน รอบนี้ครับเจอกับอัศวินครับฝั่งเขาลงมาหกตัวฮะฝั่งผมเจ็ดตัวฮะเยอะกว่าหนึ่งตัวมาดูฮะว่าจะเจาะเข้าดีขึ้นหรือไม่เรือมาแล้วครับลำที่หนึ่งฮะ stun กันไปและลำที่สองก็ต่อ stun ดูเหมือนว่าจะดูดีแต่หยุดการ heal ของฝั่งเขาไม่ได้ฮะยิ่งเขาเล่นเป็นเอนโดสาย heal ด้วยฮะ spam heal ได้แบบโคตรโคตรดีเลยนะฮะอ่ะรอบนี้ครับก็ยังพอที่จะสู้ได้อยู่แต่ก็ไม่เหมือนกับ Assassin เลยฮะ ไอตอนเราเจอฮะเราชอบเจอทีม Assassin ที่โหดๆไปฟับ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 จบนะฮะพอเล่นเองนี่คือ <laughs> Slark ก็ <laughs> item ก็ <laughs> ตอนนี้ฮะกังก้าสามดาวเลยครับอย่างน้อยครับก็ stun ได้กว้างขึ้นนะฮะอ่ะ Spectre สองตัวลองดูกันดีกว่า รอบนี้ครับเจอกับ Shaman ฮะกำยำป่าเถื่อนแล้วก็ Summoner ฮะดูเหมือนว่าจะเน้นไปทางป่าเถื่อนซะมากกว่าฮะและ Spectre ฮะ blink ไป skill ใส่ Beastmaster ฮะที่เป็นหนึ่งดาวฮะเก็บไปได้หนึ่งตัวเรือมาฮะ stun ไปครึ่งสนาม Queen of Pain skill ไม่ออกฮะกว่าจะออกก็คนสุดท้ายเลยนะฮะเรียบร้อยครับรอบนี้ชนะไป เอาละครับ item มาเป็น Moon Shard ฮะก็เหมาะกับ Assassin หน่อยๆนะฮะเน้นความเร็วในการโจมตีเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ Phantom หรือ Slark ก็ได้ฮะสองตัวนี้ต้องเน้นความเร็วนะครับส่วน Ember เนี่ยเน้นความแรงนะถ้าได้ Battle Fury นี่คือสุดยอดเลยได้ทั้งแรงได้ทั้ง damage นะครับอ่ะมาสุ่มหา Spectre ฮะแต่เดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกันนะลงเวลกันก่อนไว้ใกล้ๆเนี่ยเราจะสุ่มฮะผมต้องรีบไปวอยโอ้โหมาแล้วหนึ่งวอยขาดอีกแค่หนึ่งวอยนะฮะก็จะครบผสานวอยแต่ถ้าให้ดีกว่านี้ก็ต้องเป็น Templar Assassin หรือไม่ก็ Faceless Void นะฮะ มาดูกันฮะรอบนี้เจอกับอัศวินฮะจะสู้ได้ดีขึ้นหรือไม่ฮะใส่ Spectre ไปสองตัวปีศาจก็มีมากขึ้นฮะ skill ไปปุ๊บใส่ Chaos Knight ฮะก็ตีได้ง่ายขึ้นนะฮะ Spectre ตัวที่สองก็ skill ลัดเรือมา stun แบบครึ่งสนามฮะเรียกได้ว่าสามดาว stun มันโคตรๆเลยดูเหมือนว่าลงปีศาจเพิ่มไปก็ทำให้ Spectre เนี่ยมี damage มากขึ้นนะฮะแล้วก็เก็บชัยชนะได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ จะมี Spectre ตัวหนึ่งที่ damage จะจัดเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ใส่ Moon Shard ฮะ เน้นความเร็วในการโจมตีก็ช่วยให้ Spectre เนี่ย damage ได้ดีกว่ามีด blink นะ แต่ Spectre นี่ใส่ item ได้หลากหลายฮะ Statikk ก็ได้นะฮะ ใส่เป็น Battle Fury ก็ได้ ใส่เป็น Black King Bar ก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องเน้นความเร็วก็ได้ฮะ เพราะว่า skill ทีตีโคตรเร็วอยู่แล้ว นี่ขนาดโดน nerf แล้วนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ที่บีรัวครับ โอ้โห Doom อยู่ฝั่งขวาและ skill ปาปุ๊บไปใส่ Doom แน่นอนนะฮะ ซึ่ง Doom เขาก็ใส่เป็นรี cooldown ฮะ แต่รีไม่ทันตายไปซะก่อนฮะ ส่วนตัวที่โดน Doom เนี่ย มันน่าจะเป็น Phantom นะฮะ ดูเหมือนว่าเลือดลดรัวๆตีก็ไม่ขึ้นเจาะก็ไม่เข้ารั้วนี่อมาตะนะฮะ ฝั่งเขาก็ได้ bounty ไปรอบนี้ก็แพ้ไปฮะ แพ้เพราะรั้วเนี่ยผมว่าปกติเนี่ย Assassin จะแก้ทาง Hunter นะฮะ แต่ถ้า Hunter มีรั้วครับมันเป็นอะไรที่สู้ยากมากๆเลย เพราะว่าเจาะไม่ได้เลย แต่ก่อนฮะรั้วมันยังมีแตกครับ เดี๋ยวนี้คือรั้วไม่แตกเลยนะฮะ มีทางเดียวคือต้องทำ Slark ให้ สาม ดาวเก็บ stack แบบเร็วๆฮะ ถ้า Slark นี่เก็บ stack ได้ถึงจำนวนหนึ่งฮะ Hunter ก็ Hunter ฮะน่าจะยิงไม่ทันครับ นอกจากว่าจะทำ stun ก็นั่นแหละฮะ ติดรั้ว Slark ก็อย่างที่เห็นฮะมีแค่ตัวเดียว item ก็ไม่อำนวยนะฮะ มีด blink ให้กับ Ember เนี่ยไม่ดีเลย แต่ก็ไม่มีอะไรให้แล้วนะฮะ ได้ Ember มาอีกตัวหนึ่ง Slark อีกตัวหนึ่ง Slark ยังไม่มาฮะ Spectre มาอีกตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ Spectre สามดาวแล้วกันนะฮะ เผื่อว่าจะดีขึ้น และเดี๋ยวเอา Queen of Pain ไปใกล้ๆนะ จะได้ไม่ต้องโดด เพราะว่าโดดไปปุ๊บตายแน่นอนนะฮะ รอบนี้เจอกับทีม Shaman ครับมี Poisoner บางคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เอา Spectre ไว้ด้านหน้านะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าตัวที่มีมีด blink ฮะมันจะใช้ skill ปุ๊บปีศาจตัวอื่นเนี่ยจะติดใบฮะรวมทั้ง Spectre ด้วยถ้าเราเอา Spectre ไว้ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งฮะมันก็จะใบซ้ำซ้อนนะตัวที่สองเนี่ย skill จะไม่ออกหรือไม่ก็ออกช้าอาจจะไม่ออกจนตายไปเลยก็ได้นะฮะก็เลยไว้ห้อยหลังไว้ตัวหนึ่งฮะให้ skill ออก delay หน่อยส่วน Queen of Pain ฮะไม่ได้น่าห่วงอะไรฮะอยู่หลังจุนรอบนี้เจอกับ Shaman ก็สู้ได้ฮะมี Madness ก็ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็สองดาวสักทีฮะ Slark กว่าจะสองดาวฮะช้าเหลือเกินนะครับสุ่มกันหน่อยฮะเผื่อเจอ Spectre ฮะ Slark มาอีกหนึ่งตัวนะครับ รอบนี้เจอกับ Hunter Vigilante ฮะมาดูครับว่าถ้าเป็นทีม Hunter ที่ไม่มีรั้วเนี่ยผลออกมาจะต่างจากทีมที่มีรั้วมากไหมนะฮะอ่ะตอนนี้ฮะ Spectre ไป skill ใส่ Beastmaster และเรือก็มาฮะรอบนี้ผมใส่ Slark Madness ไปพร้อมกับ Phantom ฮะใส่เป็น Moon Shard ให้ไปนะครับและก็เจาะได้ง่ายขึ้นฮะนี่คือปกติฮะ Hunter จะแพ้ทาง Assassin แต่ที่เราเจอฮะ Hunter ที่มีรั้วและรั้วมันอมตะและมันไม่พังมันเจาะไม่ได้มันมันไม่แพ้ทางฮะเราเนี่ยแหละครับแพ้ทางครับเราเจาะไม่ได้ฮะและด้านหลังในรั้วนี่คือยิงฟรีเลยพร้อมกับตัว Assassin ที่ค่อนข้างจะบางอยู่แล้วฮะโดนไม่กี่ดอกก็ตายนะครับคือโอ้โหรั้วโคตร โอ พี ไอเทมรอบนี้ฮะมาเป็น Butterfly ฮะหรือไม่ก็ Moon Shard อีกอันหนึ่งลังเลเลยฮะว่าจะเอาเร็วหรือจะเอาแรงมีหลบนิดหนึ่งอ่าเอาเร็วแล้วกันนะฮะผมว่าความเร็วเลยน่าจะสำคัญกับ Assassin ฮะยิ่งเร็วเดี๋ยวโอกาสคิมันจะมาเองตอนนี้ครับ Slark มาอีกหนึ่งตัวนะฮะและ Slark ก็สองดาวสองตัวครับโอ้โห Void Spirit ก็มาฮะแต่ไม่เอาขึ้นสองดาวดีกว่าเดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็น Templar ไม่ก็ Faceless Void ดีกว่านะฮะส่วน Queen of Pain ฮะไม่มีแววขึ้นสามดาวเลยนะครับผมอยากได้เงินมาสุ่มฮะเพราะงั้นก็ขายทิ้งไปก่อนแล้วกันฮะจะสุ่มหา Spectre ไม่ก็เนี่ยฮะ Ember จะสามดาวแล้วเหมือนกันนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Shaman เหี้ยมโหดครับแม่มีเหี้ยมโหดมาแก้ทางกันแล้วนะฮะแต่เป็นเหี้ยมโหดขั้นเดียวฮะใส่มาเป็น Doom กับ Alchemist Doom สองดาวแล้วนะฮะและ Doom มา Doom ใส่ Queen of Pain ฮะ skill ไม่ออกเลยซึ่งปกติเนี่ย Shaman เราก็น่าจะแพ้อยู่แล้วนะจำนวนตัวเยอะฮะถ้าตีเก็บไม่ทันเนี่ยเราก็จะแพ้ฮะและตอนนี้ยังจะโดนเหี้ยมโหดอีกโดน Doom อีกฮะโอ้โหแพ้หนักจัดๆเลยต้นเกม Assassin ดูเหมือนจะดีแต่ตอนนี้โดนแก้เละเทะเลยนะฮะอัศวินเราก็ตีไม่เข้า Shaman เราก็ตีไม่ไหว Hunter ก็แก้ทางด้วยรั้วโอ้ยแพ้ทุกทีม แต่ทั้งหมดนี้อาจจะแก้ด้วย Slark สามดาวนะครับถ้า Slark สามดาวใส่แมสเนี่ยนะผมว่ามันสุดมากๆนะครับก็ไม่มีเหี้ยมโหดแบบ full ด้วยหรือว่า Spectre สามดาวใส่ Satanic ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะอัศวินขั้นสองนะฮะมีโทแล้วก็สามดาวมี Chaos Knight กับอาบาดอนฮะฝั่งเขาก็ใช้ Spectre ฮะเรือมา stun กันไปทั้งแก๊งครับแล้วก็โหเจาะไม่เข้าจริงๆฮะไม่มีวอยนี่คือสู้อัศวินไม่ได้นะฮะนี่คืออัศวินยังไม่ full Slark ก็พยายามเจาะฮะแต่ Slark นี่ เอช พี ไม่เยอะนะฮะโดน skill Omniknight ไปทีก็เกือบตายแล้วก็แพ้ไปครับโอ้โห อย่างที่บอกครับวันนี้ Assassin ของเราไม่เหมือนคนอื่นเล่นเลยคนอื่นเล่นนี่ฟันฉับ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 เราเล่นนี่ <laughs> มาแล้วครับ Ember สามดาวฮะโอเค Ember สามดาวแต่ไม่มี item ให้ ผมนี่เซ็งมากเลยนะฮะเอา Spectre ครับสามดาวฮะ Spectre สามดาวใส่มีด blink ก็ปวดหัวแล้วอย่างงี้สามดาวทั้งทีทั้งสองตัวนี่คือไม่รู้จะใส่ item อะไรให้ไปฮะใส่ Moon Shard ให้ไปน่าจะดีสำหรับ Spectre นะฮะแล้วก็มีด blink อีกอันหนึ่งผมเอาให้ Bounty ไปก็ได้นะแต่ใส่ตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะตอนนี้เป็น Full Assassin อ่ะมาดูฮะว่าจะดีขึ้นหรือไม่อย่างน้อยฮะ Ember blink ไปน่าจะทำ damage ได้ดีนะฮะยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้และ Spectre skill ฮะแต่โดนผลักออกไปครับแล้วก็กลับมาใหม่ skill ได้ครั้งนึงฮะ stun ไปสำหรับกังก้า Ember skill ก็เก็บไปได้เรียบเหมือนกันนะฮะโอเคชนะไปครับ
To think I was worried For a moment.
นี่ฮะ Assassin มันต้องอย่างเงี้ยฮะวับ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 จบนะฮะแต่ item ไม่มีวะไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหน หรือว่าจะเอา Mid Blink ให้กับ Spectre กลับไปดีนะ แล้วก็ Moon Shard ให้ Queen of Pain นะฮะโจมตีเร็วๆ Heaven Halberd ให้กับ Templar Assassin ส่วน Ember ฮะผมอยากจะเน้นความแรงมากกว่าฮะซึ่งถ้าแรงไม่ได้ก็เข้าไปเปิดก่อนนะฮะ อ้าวตอนนี้ฮะเหลือแค่สองทีมสุดท้ายครับเป็นทีมโอ้โหทีมรั้วด้วยอ่ะไม่รู้จะเจาะยังไงเลยครับ พัดนี้ก็ใส่เป็น Blade Mail นะฮะไปตีก็จะเจ็บเองโอ้โห Terrorblade ใส่เป็นคาถาพายุฮะไปตีก็ลอยขึ้นไปรู้สึกว่าเจาะยากมากเลยนะ Overlord เขาก็มีฮะเร่งความเร็วในการโจมตีอ่ะมาดูกันครับว่าสู้ได้หรือไม่ นี่คือเขายังไม่มีสามดาวสักตัวนะครับแต่การวางตัวเนี่ยมันแก้ทาง Assassin ได้นะเพราะว่าเราเข้าไปไม่ถึงฮะอย่างที่เห็นนะครับคือผมตั้งให้ Queen of Pain ไม่โดดแต่มันก็โดดเพราะว่าระยะไม่ถึงฮะแล้วก็ทุกตัวคือโดดไปหมดเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้ทางซ้ายเจาะเข้าได้นะฮะโดย Ember ฮะแต่ก็เข้าไปได้แค่คนเดียวนะฮะแล้วก็ไม่มีเพื่อนเข้าเลย skill Ember ทีนี้เรียกได้ว่าเด็ดดวงจริงฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะโอ้โห ผมนึกว่าจะไม่ไหวนะฮะแต่ก็พอได้อยู่ item รอบนี้มาฮะเป็น Black King Bar ฮะแต่ไม่เจอเวท Black King Bar ก็น่าจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเอามาเป็น Butterfly ดีกว่าฮะได้ damage มาด้วยให้ Phantom ก็น่าจะดีนะฮะตอนนี้ Phantom มันหลบไม่ได้นะและ Phantom เนี่ยใส่ Moon Shard อาจจะไม่ได้เด็ดดวงเท่า Butterfly นะฮะ เยี่ยมไปเลยฮะตอนนี้ Slark ครับขาดอีกตัวเดียวฮะต้องสามดาวนะสามดาวใส่ Madness นะฮะผมว่าน่าจะหยุดยากครับสมกันต่อฮะเผื่อว่าจะเจอแต่ไม่เจอโอ้โหเสียดายว่ะเสียดายตังค์ <laughs> มาดูกันในรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าเขาจะกระจายตัวนะฮะทำให้เวลา blink ไปเนี่ยมันก็จะกระจายนะเมื่อกี้นี่ skill Ember ใช้ทีโดนกันหลายคนฮะแต่ตอนนี้มันอาจจะ drop ลงนิดหน่อยและในรอบนี้ฮะ Windranger เขาสามดาวแล้วนะครับมาไป stun ครับโดนไปฮะและอาเดซิต้องการ Spectre ฮะแต่ไม่มีคนตีแล้วครับเรียบร้อยฮะชนะไป โอเคครับเริ่มมีความหวังฮะตอนนี้เดี๋ยวหา Slark อีกตัวหนึ่งจะสามดาวแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไม่มาแย่จริงเลย มาดูกันต่อครับก็โหแต้มเขาก็ยังเหลือได้อีกประมาณสองรอบครับรอบนี้ฮะอยู่กันเป็นกระจุกอีกครั้งหนึ่งและ Ember ไม่โดดเข้าทางซ้ายฮะทางซ้ายนี่มีอาเนซิสแต่โล่งเลยครับไปทางขวากันหมดครับโอ้โหยิงฟรีฮะจังหวะนี้เหลือมา stun ไปฮะแต่ซอมบี้นี่ก็เยอะนะฮะมาก่อกวนครับ Slark ตายไปแล้วฮะแล้วฝั่งเขาได้กังก้าไปครับโอ้โหกังก้าสามดาวเรียบร้อยครับแพ้ไปในรอบนี้ครับไม่เหลือตัวตีแล้ว เนี่ยครับเจอ Assassin ฮะวางตัวกระจุกกระจุกกันแบบนี้ก็จบแล้วนะฮะนี่คือผมพยายามวางให้โดดไปฝั่งซ้ายแล้วแต่ก็ไม่โดดซ้ายไปโดดซัดตรงกลางฝั่ง Assassin ฮะถ้าเจาะได้คือจบเลยนะฮะแต่มันไม่โดดไปตรงนั้นฮะและ Slark ก็ไปมาสามดาวอ่ะมาดูการจัดตัวกันหน่อยครับไม่รู้จะจัดยังไงครับเพราะว่าเราไม่สามารถ fix ได้ว่าต้องโดดไปทางนั้นทางนี้นะฮะมิดบิงลองให้เอมเบอร์กลับไปเหมือนเดิมฮะก่อนหน้านี้ผมเอาให้ Bounty Hunter ไปนะครับก็กะว่าจะให้เอมเบอร์เนี่ยตีแรงๆด้วย Butterfly นะแต่ดูเหมือนว่าเอมเบอร์จะ skill ออกช้ามากเลยในรอบที่แล้วนะครับอ่ะมาดูนะว่าเอมเบอร์จะ blink เข้าไปทางซ้ายหรือไม่ เหมือนเดิมครับเขาก็วางตัวเหมือนเดิมฮะพัดนี่ก็มี Blade Mail ฮะสะท้อน damage ครับแล้วฝั่งเอเนซิสเหมือนเดิมฮะโล่งเหมือนเดิมเลยฮะเจาะไม่เข้าเหมือนเดิมครับโอ้โห
Claim.
รั้วนี่โคตรเกะกะเลยจริงๆวางตัวฝั่งซ้ายก็แล้วนะฮะเอมเบอร์นี่ก็เข้าไป skill แล้วแต่เจาะไม่ถึงสาวๆด้านหลังฮะตีไม่ตายสาวๆก็ยิงฟรีไปรอบนี้ก็แพ้ไปครับเพราะว่ารั้วครับ
Lord of Whitespire is within our reach.
ถ้ารู้ว่ามันจะ โอ พี ขนาดนี้ฮะ มันควรจะอยู่ item ระดับ tier สี่ tier ห้านะฮะคืออย่างที่เห็นครับมันบล็อกทางฮะ แล้วมันพลิกเกมได้เลยฮะ เพียงแค่รั้วสองอัน Assassin เห็นก็ไม่กล้าเข้าไม่กล้าโดดเข้าไปแล้วไม่รู้ทำไม วางฝั่งซ้ายก็แล้วนะฮะ วางแบบไม่รู้จะวางยังไงละ <laughs> รอบนี้แพ้รั้วฮะ ความ balance ไม่ค่อยจะมีสำหรับเกมนี้นะฮะทำใจ ส่วน Spectre ฮะ ถ้าผมไม่ใส่บีทบิงเนี่ยมุมในสุดก็จะมีวิลเลนเจอร์รออยู่ฮะวิลเลนเจอร์สามดาวครับ โอ้ ดัก Spectre ได้ค่อนข้างดีฮะ ใส่บิดบิงน่าจะดีกว่า อย่างน้อยก็ยังได้เก็บตัวอื่นบ้าง วันนี้ก็เต็มที่แล้วฮะสามดาวสี่ตัวแพ้รั้วที่มี Hunter สามดาวตัวเดียว บอกเลยว่ารั้ว เอ็ม วี พี นะฮะ จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ